นะคะ ก็ต่อ EP 2 เมื่อกี้เราเผลอไปกดผิดนะ ก็สลามโนกาวอ่ะ EP 2 นี่จะให้ดูเมื่อกี้เราไปกดปิดนะ เผลอมือไปเผลอไปโดนนะ อันนี้ก็เป็น EP 2 นะคะ นี่ก็ต้องถ่าย ตอนนี้ฝนตกนะคะข้างนอก ก็คนคนคนนะคะคนไปดิ เนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะ เนี่ยทุกคนมันจะจับตัวกันแล้วอ่ะ มันจะเป็นสลามแล้วนี่ เนี่ย มันเริ่มจะแบบเป็นสลามแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ นี่ทุกคนมันเริ่มจะจับตัวกันแล้วนะ เนี่ย เนี่ย คน มันจะเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ อันนี้เราจะไม่แอบใส่อะไรทั้งสิ้นนะ เราจะทำให้มันเป็นแบบนี้เลย เราจะไม่ใส่อะไรเพิ่มอีก เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามันสูตรนี้นะ มันต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลา เพราะว่า ไม่งั้นนะ ถ้าเอาออกมา นอกตู้เย็นนะคะ นานเกินไปนะ มันก็จะแบบว่า เหลวนะคะ มันก็จะเหลวเนาะ มันต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดนะ ถ้าสูตรนี้ซ้ำกับใครก็ขอโทษด้วยนะ เพราะเราคิด เองในสูตรเนี้ย ถ้าซ้ำกับใครหรือว่าใครทำไปแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นแล้วเนี่ยทุกคน หรือมันเป็นเลย โค้ดมันเป็น แต่ว่ามันก็ยังติดมืออยู่นะคะ คือมันเป็นอะ เดี๋ยวเรามาถ่ายต่อนะ น่าจะแช่ตู้เย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะ EP 3 ไป เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ นี่ ไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน EP 3 นะ